ยูโรป้าลีกและยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกคัดเน้นวันนี้ 4 คู่นะครับผมก็สวัสดีกันทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็จัดแนวทางคัดเน้นทั้งหมด 4 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วอย่างเลยใครที่อยากจะเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยนะครับต้องบอกว่าผลงานเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าได้ยิ้มหวานเลยสำหรับแอตเลติโกมิเนโรครับเป็นทั้งตัว SVP และบอลงานครับแบบตัวที่ผมบอกให้จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยได้ยิ้มหวานแบบเต็มปากครับไหนจะเป็นตัว VIP อีก 3 ตัวครับก็ได้ยิ้มหวานทั้งหมดครับแถมจะเป็นในเรื่องของบอลเจลีกเมื่อวานนี้ด้วยนะครับผมอาจจะยกไป 2 ตัวครับแต่ก็ได้ยิ้มหวาน 2 ตัวในชุดโครงการ 4 ที่เราจัดไปให้ก็ได้ยิ้มกันแบบเต็มๆนะครับใครที่ไม่อยากพลาดนะผมทางเข้าหน้าช่องนะครับมาเข้ากลุ่มกับเราได้เลยนะครับแล้วเราเปิดหัวไปที่คู่แรกเลยครับเป็นทางคลิฟบาร์ครับเจอกับวิกตอเรียพาวเซนนั่นเองคู่นี้ครับเจอกันมาในศึกกระชับมิตรครับก็เป็นวิกตอเรียพาวเซนนะครับผมชนะไปได้ด้วยสกอร์ถึง3-0เลยแต่ถ้ามองในฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของทางคลิฟบาร์นะผมในการแข่งขันมา 5 เกมเนี่ยชนะไป 2 ครับเสมอไป 2 แพ้ไป 1 ฟอร์มโดยรวมถือว่ายังดูกลางๆอยู่เหมือนกันแต่เกมในบ้านครับเขาชนะมาแล้ว 3 เกมติดครับก็มีมาตรฐานที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยกับการกับทางวิกตอเรียพาวเซนครับในการแข่งขันมา 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 2 ครับเสมอ 2 แพ้เพียงแค่นัดเดียวก็จริงครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของเกมไปเยือนเอง5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 1 เกมไปเยือนยังดูมีปัญหาอยู่มากๆเกมไปเยือนยังดูมีปัญหาอยู่มากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าให้มองจากในเรื่องประสบการณ์เองหรือจะเป็น head to head เองครับแล้วก็ชื่อชั้นทีมเองก็ต้องพูดตามตรงว่าวิกตอเรียพาวเซนแอบดูเหนือกว่าจริงและกระแสวันนี้ทางวิกตอเรียพาวเซนบังคับชนะ 1 ประตูนั้น 1 ประตูเนี่ยทำได้แค่เสมอตัวครับแต่ถ้าประตูที่ 2 มาเมื่อไหร่ทุกอย่างดูสดใสครับแต่ผมก็มั่นใจว่าทีมอย่างวิกตอเรียพาวเซนครับวันนี้ไปถึงจะไปต่างประเทศก็จริงแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างวิกตอเรียพาวเซนก็น่าจะจบได้ครับวันนี้ขอจิ้มที่ทางวิกตอเรียพาวเซนได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่ 2 ที่ผมจัดให้ครับเป็นสปอร์ติ้งบาก้าครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางเซอร์เวสนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับแต่มามองในเรื่องของฟอร์มของบาก้าเนี่ยในการแข่งขันมา 2 เกมหลังสุดครับก็ในเรื่องของการแข่งขันในบอลยูโรปาลีกเนี่ยเขาชนะมาทั้ง2เกมครับโดยการที่ชนะทางมาคาบี้เปตามาครับผมด้วยสกอร์รวมกันถึง7-0ครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดูโดดเด่นมากๆครับกับการกับทีมเยือนครับอย่างทางเซอร์เวสครับในการแข่งขันมา4เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป3ครับแพ้ไป1ก็นัดล่าสุดแพ้ลูกาโน่มาแต่ก่อนหน้านั้นครับชนะทางฮิวดอนครับชนะทางยังบอยเบิร์นด้วยนะครับผมหรือจะเป็นทางลูโซ่เขาก็ชนะมาได้ก็เป็นบอลในลีกของเขานั่นเองนะครับแต่ในเรื่องของณปัจจุบันนี้แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าบาก้าแอบดูมีภาษีที่ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับทางในเรื่องกระแสเองนะผมหรือจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันที่ผ่านมาด้วยนะครับผมเราก็ต้องยอมรับว่าบาก้าเองมีความโดดเด่นมากๆครับและวันนี้กระแสเปิดมาทางบาก้าบังคับชนะ2ประตูเท่านั้นและวันนี้นะครับผมกระแสเปิดมาทางสปอร์ติ้งบาก้าครับขอเพียงแค่ชนะ2ประตูเท่านั้นทุกอย่างดูสดใสครับผมก็มั่นใจว่าทีมอย่างสปอร์ติ้งบาก้าก็ต้องมีตุนไว้ในบ้านก่อนอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ขอจิ้มไปที่ทางสปอร์ติ้งบาก้าไว้ได้เลยนะครับและไปดูคู่ที่ 3 ที่ผมจัดให้ครับก็เป็นบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกกันเองครับเป็นลูซอมเบล็อกนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนกับทางไฮดุกสปิดนั่นเอง คู่นี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าทางรูซอมเบร็อคเองนะครับผมในการตกชั้นมาจากบอลยูโรป้าลีกเนี่ยโดยการแพ้แทบซอนสปอร์ครับมันก็ดูไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ครับแต่ในเรื่องของการแข่งขันมาทั้งหมดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นฟอร์มที่ย่ำแย่มากๆเลยในการแข่งขันของเขามาในศึกยูโรป้าลีกเนี่ยทั้งหมด4เกมครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวที่เหลือแพ้ทั้งหมดครับฟอร์มโดยรวมก็ย่ำแย่อยู่ในระดับหนึ่งเลยแต่กลับกันกับทางไฮดุกสปิดครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มดูโดดเด่นครับนัดล่าสุดเนี่ยเล่นในประเทศตัวเองเล่นในลีกบ้านตัวเองก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับและในการที่เขาแข่งผ่านเข้ารอบในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกมานะครับผมก็ชนะทอชาร์ปมานั่นเองนะครับก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดีกว่ากันเยอะและในเรื่องกระแสที่เปิดมาครับทางไฮดุกสปิดครับวันนี้ก็บังคับชนะขอเพียงแค่จบ1ประตูทุกอย่างดูสดใสครับกระแสมาดีขนาดนี้ถึงจะไหลลงนิดๆแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างไฮดุกสปิดก็บุกไปก็น่าจะชนะได้ครับ1ประตูมีเห็นครับวันนี้ขอเจมที่ทางไฮดุกสปิดได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ครับก็เป็นคู่ไอบีเรียครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางอิสตันบูลบาซักเซเฮียนั่นเองคู่นี้ครับเป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับแต่ให้มองในเรื่องฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของทางไอบีเรียแล้วในการแข่งขันมา5เกมครับชนะ2เสมอ2แพ้ไป1ฟอร์มโดยรวมถือว่าดูกลางๆครับแต่เกมในบ้านเดียว5เกมหลังสุดเนี่ยชนะไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับผมเสมอไป1และแพ้ไป3ฟอร์มโดยรวมยังดูแย่อยู่ครับแต่กลับกันกับอิสตันบูลบาซักเซเฮียแล้วในการแข่งขันมา4เกมหลังสุดชนะทุกนัดครับก็ต้องยอมรับว่าทีมอย่างบาซักเซเฮียมีมาตรฐานที่ดีกว่าเยอะครับแล้วก็การที่เขาชนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของเกมไปเยือนด้วยนะครับผมไปเยือนเนี่ยชนะมาแล้ว5เกมติดครับก็ต้องบอกว่ามาตรฐานดูมีความโดดเด่นกว่ากันเยอะมากๆครับแล้ววันนี้ทางบาซักเซเฮียครับขอเพียงแค่จบ2ประตูครับทุกอย่างดูสดใสครับก็ต้องยอมรับว่าอิสตันบูลในเรื่องประสบการณ์และก็ในเรื่องชื่อชั้นมันดูห่างจริงครับวันนี้ขอจิ้มที่ทางอิสตันบูลบาซักเซเฮียอีก1คู่ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จับไปทั้งหมด4คู่นะครับผมตัวแรกครับเราก็เลือกเชียร์ไปที่ทางวิกตอเรียพาวเซนนะครับผมตัวที่2ครับเลือกเชียร์ไปที่ทางบราก้านั่นเองตัวที่3ครับเลือกเชียร์ไปทางไฮดุกสปิดครับและตัวสุดท้ายครับมองไปที่ทางอิสตันบูลบาซักเซเฮียนะครับก็เป็นทีมต่อทั้งหมดเลยใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ